ช่วงออนภา On Talk ปากถือว่าเป็นอวัยวะสำคัญอย่างหนึ่งซึ่งแสดงความรู้สึกแล้วก็มีส่วนทำให้หน้าตาของคนเรานั้นดูดีหรือว่าดูด้อยไม่ต่างจากอวัยวะอื่นๆบนใบหน้าเลยนะคะ มาตรฐานความงามของริมฝีปากนั้นนะคะต่างกันไปตามยุคตามสมัยค่ะแล้วก็อวัยวะอื่นๆบนใบหน้าที่รับกับริมฝีปากของแต่ละคนก็เหมือนเทรนด์ความงามจากดาราเกาหลีค่ะทำให้การนิยมมีริมฝีปากบางเป็นรูปกระจับในบ้านเรานั้นกำลังได้รับความนิยมอย่างสูง คุณหมอภูสิทธิ์จิติละอองวงศ์เป็นศัลยแพทย์ท่านหนึ่งนะคะของเมืองไทยที่มีชื่อเสียงและก็ได้รับการยอมรับ การแนะนำจากบรรดาผู้ที่มีประสบการณ์การทำศัลยกรรมริมฝีปากให้บางเป็นรูปกระจับแบบปากต่อปากหรือว่าบนโลกอินเทอร์เน็ตหากใครที่กำลังคิดอยากจะทำศัลยกรรมริมฝีปากให้บางเป็นรูปกระจับห้ามพลาดนะคะในช่วงออนภา On Talk ช่วงที่2ค่ะ ช่วงออนภา On Talk
ฮะนี่ก็รูปก่อนทำนะฮะจากปากด้านบนหนามากใช่ครับ
อันนี้คือก่อนทำข้างบนนี่หนามากเกินไป
ครับผมนะฮะอันนี้ก็ให้ดู
อันนี้นะ ยังบวมอยู่นิดนึง
วิวัฒนาการใช่ครับนะฮะตั้งแต่มาจนถึง6 เดือน4 เดือน6เดือน
อันนี้4 เดือน 6เดือน
ครับนะฮะก็ดูสวยขึ้น
หมอจากอันนี้เนาะ
ครับ
กับอันนี้ฮะ
ครับ
อันนี้มันหายไปแบบว่าเกินครึ่งอีกนะ
<laughs> เกินครึ่งครับครับ
มาเนี่ย
นี่ก็หลังทำนะฮะนี่ก็จะเป็นรูปทรงมากขึ้นนะฮะมี curve
ฮะ เห็นชัดเจนเลยนะหมอนะ
ใช่ครับฮะเป็นกระจับสวย
โอ้โห
ครับ
ดูกันขนาดนี้เนี่ยคงจะมีเรื่องราวที่ต้องพูดคุยกับคุณหมอกันอีกเยอะเลยล่ะค่ะ ที่ดูมาทั้งหมดนี้ก็คือนักแสดงดาราทั้งหลายนะคะที่มีรูปปากต่างๆกันไปนะฮะ
ครับ
อย่างที่เรารู้จักอย่างเงี้ยก็คือแองเจลิน่าโจลีซึ่งเอกลักษณ์ที่ชัดเจนของเขาก็คือปากต้องหนาอิ่ม
ครับ
เท่ากันหมดทั้งบนและล่างเลยนะฮะแล้วดูเซ็กซี่มากๆแต่บางคนเนี่ยนะฮะก็จะเป็นปากที่ไม่ได้หนามากบางแต่ก็ยังดูสวยงามแล้วก็ดูดีมากๆเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็อย่างสาวจีนคนนี้นะฮะก็เป็นดาราเหมือนกัน
ครับ
ก็ริมฝีปากก็หนา
ครับ
นะฮะดังนั้นเนี่ยไอ้ในรูปปากต่างๆเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอะไรเหรอคะมันถึงได้ทำให้เขาเนี่ยดูดีอย่างบางคนเนี่ย
ครับ
มีรูปปากหนาแบบอย่างเงี้ยแต่แบบไม่ชอบไม่สวยแล้วเราเห็นแล้วว่ามันไม่สวยจริงๆแต่ของเขานี่ทำไมสวยสวย
อืม อืม ครับ อืมครับคืออย่างนี้ฮะคือจริงๆหมอจะบอกว่าก็คงแล้วแต่โครงสร้างแต่ละคนนะครับก็คือ
อืม ฮะ
แล้วแต่ความชอบมากกว่านะครับฮะก็แต่ว่าในช่วงหลังๆนะครับพี่มาก็คือศัลยกรรมเรื่องของริมฝีปากมีมากขึ้นนะครับฮะคน่นิยมเรื่องของปากบางมากขึ้นนะครับมันดูเหมือนจะเป็นลักษณะคือเทรนด์จะเปลี่ยนไป
ค่ะ อืมใช อือฮึ ค่ะ
นะครับฮะเพราะว่าโดยหลักการจริงๆเนี่ยโครงสร้างปากของคนเนี่ยนะฮะถ้าเกิดจะสวยจริงๆคือด้านบนจะต้องบางกว่านะครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับผมฮะสักประมาณสักครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็มีสัดส่วนที่พอเหมาะอย่างเงี้ยครับพี่มาครับ
อืม ค่ะๆ ค่ะไม่ว่าจะอยู่กับรูปหน้าแบบไหนก็แล้วแต่ใช่ไหมคะก็คือรูปปากข้างบนก็จะต้องเล็กกว่าข้างล่างนิดหนึ่งอย่างเงี้ยเป็นต้นแต่ถ้าสมมุติว่า
ใช่ครับใช่ครับผมครับ ครับ
มันใหญ่เท่ากันหมดอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ผิดส่วนไป
ครับ ใช่ครับก็โดยผิดส่วนไปนะฮะครับ
งั้น อาจจะมีหลายๆคนที่ไม่ชอบรูปปากหรือริมฝีปากของตัวเอง
ครับ
นะในการที่เวลาพอเรามีรูปปากที่หนาแล้วก็ใหญ่แล้วก็อยู่กับรูปหน้าที่แบบว่าดูแล้วมันทำให้เหมือน เหมือนสิ่งที่มัน เทอะทะอยู่บนใบหน้าของเราเนี่ยมีหลายๆคนที่มาให้คุณหมอจัดการเพื่อที่จะทำให้รูปปากเข้ารูปเข้าที่อย่างเงี้ยเยอะไหมครับ
ก็ช่วงนี้ค่อนข้างเยอะครับพี่ม้าครับผมฮะ
เหรอ เขาไม่พอใจอะไรคะ
ครับ ก็โดยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของความหนานะครับ
อือฮึ
กับเรื่องของรูปทรงสมัยก่อนจะมีแค่การผ่าตัดเพื่อลดความหนาหรือปรับจากความหนาให้บางขึ้นนะครับแต่ว่าในช่วงหลังคือจะมีการ
ค่ะ
ทำให้เป็นรูปทรงมากขึ้นนะครับใช่ครับเช่นทำให้เป็นรูปปีกนกนะครับ
อ๋อเหรอคะ ทำให้รูปปีกนก
ครับปากปีกนกปากกระจับนะฮะ
อ๋ออ๋อก็คือมันกระดกขึ้นมาอย่างงี้ได้เหมือนยิ้มอยู่ตลอดเวลาเออ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับเหมือนยิ้มตลอดเวลาทำให้ดูหน้าดูสดใสขึ้นนะฮะบางคนก็บอกว่าเป็นการเสริมโหงวเฮ้ง
อะฮะ อ๋อค่ะ
นะครับพูดคุยกับคนอื่นก็รู้สึกสดชื่นขึ้นอย่างเงี้ยครับ
อือฮึแต่จริงๆปากที่กระดกขึ้นเนี่ยมันจะทำให้เราดูไม่แก่เพราะว่าพอคนมีอายุปั๊บเนี่ยเอาล่ะมันจะแซกลงมาแล้วในช่วงของบริเวณมุมปากก็จะลงมา
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับผม
การทำริมฝีปากถ้าสมมุติว่าเราจะพูดถึงเรื่องของศัลยกรรมที่รูปปากเนี่ย
ครับ
มันเป็นจุดที่ยากที่สุดไหมคะ
ตามความเห็นคุณหมอคือยากทุกส่วนนะครับนะฮะแต่ว่าปากก็ต้องใช้ความละเอียดมากหน่อยนะครับใช่ครับเพราะว่าก็มีหลายส่วนนะครับเช่นเส้นประสาทหลอดเลือดนะครับรวมถึงเรื่องของรูปทรงนะฮะต้องทำให้มันได้สัดส่วนกัน
อะฮะ มากหน่อยอืม ค่ะ ค่ะๆ อืม
นะครับนะ
ค่ะ ดังนั้นเนี่ยคุณหมอทำไมถึงให้ความสนใจกับการที่ทำปากมากกว่า
ครับเรื่องของปากก็ทำแล้วก็มีความสุขนะพี่มะนะครับทำแล้วก็ทำให้คนรู้สึกยิ้มมั่นใจขึ้นนะครับยิ้มสดใสขึ้นอย่างเงี้ยครับครับก็การตกแต่งเรื่องของริมฝีปากก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่หมอก็ชอบครับครับผม
อืม ค่ะๆค่ะ อืม ค่ะถ้าสมมุติว่าไม่ว่าจะเพศหญิงหรือชายที่รูปปากที่ไม่สวยงามแล้วก็ไม่เข้ากับรูปหน้าเนี่ยก็สามารถมาทำได้ทุกเพศใช่ไหมครับ
ครับ ครับโดยส่วนใหญ่ครับผมก็เลือก
ทรงมันจะยังไงครับระหว่างหญิงกับชาย
ครับ จริงๆรูปปากคล้ายๆกันนะครับ
อืม
นะฮะโดยปกติหมอก็จะดูแค่เรื่องของความหนานะครับก็ปรับให้มันดูเข้ารูปขึ้นนะอย่างที่คุณหมอบอกคือว่าด้านบนต้องบางกว่านิดนึงนะฮะถึงจะสวย
อือฮึ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ปรับให้เรื่องของเรื่อง รูปทรงเป็นเรื่องปีกนกอย่างเงี้ยฮะมีกระจับอะไรเงี้ยฮะก็จะดูน่ารักขึ้นอย่างเงี้ยครับครับผม
ค่ะๆๆค่ะ มี ใครเคยมาแล้วแบบว่า
ครับ
ทำไม่ได้มีไหมคะ
ก็ จะมีข้อห้ามบางคนนะครับพี่มาอย่างเช่นก็คนที่มีปัญหาเรื่องฟันนะครับนะฮะเช่นฟันห่างนะครับ
อืม
หรือว่ามีปัญหาเรื่องของฟันไม่สบกันสนิทอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อค่ะก็คือข้างล่างจะยื่นออกมา
ครับ ใช่ครับจะยื่นอย่างเงี้ยฮะอย่างนี้ก็คือหมอแนะนำก็ปรึกษาเรื่องหมอฟันก่อนนะครับหรือไม่ก็เรื่องของรูปปากที่ทำแล้วนะฮะอาจจะไม่ได้ผลดีนะครับเช่นว่าปากคว่ำอย่างเงี้ยนะฮะหรือว่าบางคนก็ปากบางเกินไป
อือฮึ ค่ะ
นะครับเราก็ยิ้มเห็นเหงือกเงี้ยฮะครับคุณหมอก็ไม่ได้ทำให้ครับครับผม
เออๆๆค่ะๆ เอาล่ะค่ะถามมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยก็อยากจะรู้ว่าขั้นตอนเนี่ยมันจะต้องทำยังไงกันบ้างคะ
ก็วิธีการก็เป็นเหมือนการผ่าตัดเล็กนะครับพี่มาก็คือว่าเป็นการฉีดยาชาเฉพาะที่นะครับหรือว่าในบางที่ก็เป็นการดมยาสลบก็มีนะครับก็คุณหมอทำไม่นานครับประมาณสัก30-45นาที
ค่ะ อ๋อเหรอเท่านั้นเองเหรอคะ
นะครับใช่ครับ ทำเสร็จก็กลับบ้านได้เลยครับครับครับผมแล้วก็เป็นการดูแล
เออๆๆๆ
เรื่องภาวะหลังผ่าตัดต่อไป
คนที่จะมา ให้คุณหมอทำศัลยกรรมเกี่ยวกับเรื่องของรูปปากให้ดูสวยงามขึ้นเนี่ยต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
ครับ เป็นการเตรียมตัวเหมือนเรื่องการผ่าตัดทั่วไปนะครับหมอขอเน้นเรื่องของการหาข้อมูลนะครับพยายามดูข้อมูลให้เยอะนะครับทั้งเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
การเตรียมตัวก่อนผ่าตัดนะฮะการเตรียมตัวหลังผ่าตัดนะฮะหรือว่าการเลือกนะฮะในการที่จะทำการผ่าตัด
อือฮึ
นะครับเพราะว่าผ่าตัดนี่คือทำหนึ่งครั้งนะครับถ้าแก้นะฮะหรือว่าผิดพลาดเนี่ยก็ค่อนข้างจะแก้ยากนะครับใช่ครับก็ขอเน้นย้ำตรงนี้นะครับครับผม
ใช่ไหมคะอืม ค่ะ จริงๆพอเราทำไปแล้วเนี่ยแน่นอนนะบริเวณปากของเราเนี่ยมันยังต้องกินต้องดื่มต้อง
ครับ
ใช้งานน่ะ
ครับ
มันใช้งานได้ไหมอะ
ตามปกติครับพี่ม้าถ้าแผลหายนะครับใช่ครับโดยปกติก็เข้ารูปสวยหรือว่าใช้ปกติสักวันเดือนถึง 3เดือน
จริงเหรอ อ้าวแล้ววันที่ผ่าไป
ครับ
ใหม่ๆล่ะคะคุณหมอ
ก็อาจจะดูแลยากนิดนึงครับพี่ม้าช่วงแรกประมาณ2-3 วันแรก
อาจจะ เวลากินอะไรก็คงต้องใช้หลอดดูดเอาอย่างงี้เหรอ
ใช่ฮะอาจจะลำบากนิดนึงฮะ
เออแล้วอย่างงี้เหมือนกับการผ่าตัดทั่วไปไหมครับที่ว่า7วันมาตัดใหม่
<laughs> ครับ ใช่ครับ7 วันตัดไหมเหมือนกันครับผม
อืมอือฮึงั้น รอยที่เราเย็บเนี่ยมันจะอยู่ข้างในเหรอคะหรือว่ายังไงมันถึงได้ไม่เห็น
คือโดยปกตินะฮะมันจะอยู่ตรงรอยเขาเรียกรอยประกบนะฮะริมฝีปากพอดีใช่ครับดังนั้นคือพอแผลหายเรียบร้อยนะฮะประมาณ3เดือนนะครับก็คือรอยนี้ส่วนใหญ่ก็จะไม่เห็น
ค่ะ อ๋อ อ๋ออาเข้าใจ ค่ะ
นะครับในผู้หญิงก็จะค่อนข้างดีหน่อยคือสามารถทาลิปนะฮะหรือว่าทากลบได้นะครับนะ
ค่ะ อือฮึก็กลบได้ พูดกับคุณหมอไปแล้วก็เห็นภาพไปพร้อมๆกันเนี่ยนะคุณหมอเชื่อไหมดิฉันเนี่ยมีความรู้สึกว่าเสียวตรงปากอยู่ตลอดเวลาเลยเพราะว่าส่วนบริเวณของริมฝีปากเนี่ยมันเป็นส่วนที่บอบบางที่สุดในโลกเลยแตะนิดแตะหน่อยเนี่ยมันก็มีความรู้สึกว่าเจ็บแล้วอะนะคะแค่ขนาดเราร้อนในแล้วก็มีอะไรเกิดขึ้นเป็นแผลอยู่ในปากเรายังเจ็บเสียไม่มีดีนี่ผ่าตัดนี่มันคงแบบโอ้โฮที่สุดเลยไหมครับที่สุดไหมครับ
ครับ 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 เจ็บ ครับ อืม ครับ ก็เหมือนถ้าเปรียบเทียบนะครับจะเหมือนถอนฟัน <laughs> ครับครับ
หมอคงไม่รู้สึกเพราะหมอไม่เคยทำ ก็เหมือนทำฟัน
ใช่ครับจะคล้ายๆถอนฟัน
ผม ใช้เวลานานไหมฮะเหมือนคล้ายๆกับการร้อยไหมไหมฮะที่จะต้องใช้เวลาอยู่ประมาณสักเดือน 2-3 เดือนอย่างนี้ถึงจะเข้าที่
ใช่ครับก็คือเหมือนศัลยกรรมทั่วไปครับก็คือว่าต้องรอเนื้อเยื่อให้เข้าที่นะครับโดยเฉลี่ยประมาณ3เดือน
อา อา
นะครับประมาณ 3เดือนก็เป็นปกติแล้วครับ
ค่ะ ค่ะแต่จริงๆอยากจะบอกคุณผู้ชมนะฮะด้วยประสบการณ์ของดิฉันเองเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผ่าตัดหรือว่าการทำความงามเนี่ย ถ้ามันจะให้ดีจริงๆแล้วมันจะให้แบบว่า ได้ดั่งใจเนี่ยมันต้องใช้เวลามากๆดิฉันว่า1ปีเนี่ยมันจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าโอ้โฮสวยขึ้นมาแบบว่า ยังไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำนะฮะถ้าไปพบแพทย์ที่มีความประณีตในเรื่องของฝีมือเนี่ยนะรับรองได้เลยว่าต้องรอเวลานะอย่าเพิ่งใจร้อนวันนี้เรารู้เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของการร้อยไหมรักษาริ้วรอยย่นนะฮะเพื่อทำให้ใบหน้าของเราเนี่ยกระชับนะฮะผิวพรรณก็จะดูเปล่งปลั่งสวยงามเป็นการทำศัลยกรรมเกี่ยวกับเรื่องของริมฝีปากด้วยนะฮะก็จะทำให้รูปปากของเรานั้นนะคะได้รูปมากมายสวยงามมากเลยทีเดียวการทำศัลยกรรมอื่นๆก็สามารถที่จะโทรหรือก็เข้ามาสอบถามนะคะแล้วก็เข้าไปดูในเว็บไซต์นี้ก็ได้ค่ะหรือไม่ก็เข้าไปดูใน
ครับ
Facebook หรือว่า YouTube ได้ตามที่ขึ้นหน้าจอตอนนี้นะคะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอมากๆค่ะคุณหมอค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะแต่ในช่วงหน้าสิคะเป็นเรื่องที่น่าสนใจเช่นกันค่ะในช่วงของออนภาออนทิปมีเรื่องที่รออยู่พักกันสักครู่ค่ะจำเป็นไหมคะที่คนเราต้องใช้มอยเจอไรเซอร์บางคนบอกว่ามอยเจอไรเซอร์เนี่ยผลิตใน แถบตะวันตกนะคะ เหมาะกับคนเอเชียไหม